เวลคัมแบ็คทูคาร์เคิลเจอร์ทีวีแอนด์ทูเดเวอร์ท็อกกิ่ง about the สองพันยี่สิบหกฮอนด้าเวฟมีโอสกูตเอโมเดลเด็ดเลนเดอร์ทรัสเต็ดเวฟเลกาซี่วิดเอโมร์โมเดิร์นสกูตเตอร์อินสปายแอตติจูดดีสไบต์อีสคลีรี่ไอเมดแอตเดลี่อีเวนไบร์เดอร์หูวันเอฟฟิเชนซีสมูดเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์โลออเนอร์ชิฟคอสไวสติลเอนจอยยิงเฟรสดายิงแอนด์อัปเดตเทคโนโลยี สตาร์ตต exactly ิ้งมิดเพอร์ฟอร์แมนซ์เดือนสองพันยี่สิบหกฮอนด้าเวฟมีโอสโคตอีสดีไซน์ทูบีพร็อพติคอลรัตเทอร์แนนแอคทีฟซีแอนด์พัชเอ็กซ์แซคซ์ลีแวร์อิดชายนฮอนด้าอีสคาดหวังทูยูสเอริฟาซิงเกิลไซลิงเดอร์เอนจินอิงเดือนหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกบาทเซนติเมตรเรนท่า for สมูธทาวเวอร์ดิลิเวอรีแอนด์เอ็กเซเลนต์พูลเอฟฟิเชนซี r ว t เร็ r e s สปอนส์ feel light and predictable, making it ideal for c r o w d e d city street traffic signal and daily commuting acceleration is clean at low and mid speed which h e l p s rider overtake easily without stressing the engine the automatic or semi automatic transmission keep s riding stress free especially for new rider o r a o s o upgrading from a scooter ฟูลเอฟฟิเชนซี่อีส์วันออฟเดอะสกรองเกสคอยออฟเดอะเวฟมีโอสกูดฮอนด้าส์เอนจิ้นรีไฟแนนซ์แอนไลท์ไว้บอดี้อันโล่อิดทูเดลิเวอร์อิมเพรสีฟมาเยสเน็คกิ้งอิดเอบัดเจ็ตเฟรนลี่ออปชั่นในเดอะลองรันไรเดอร์แคนเอ็กซ์ PECT คอนสิสเทนต์เพอร์ฟอร์แมนซ์อีเวนท์วิดเดลี่ยูส์แอนเดอะเอนจิ้นรีเมนคูลแอนสเตเบิร์นอินสต็อปแอนด์โก้ทราฟฟิก ดีสเนกเดอร์สองพันยี่สิบหกเวฟมีโอสกูตเอสตรองช้อยส์สำหรับสติลเดนต์ออฟฟิศคอมพิวเตอร์แอนด์เดลิเวอรี่ไรเดอร์อินเทอร์มออฟไรท์คุณภาพเดอร์สูสปันชั่นเซตอัพอีสต์สำหรับคอม포ตเดอร์พรอนฟอร์เอ็กซ์โซโกรดอินเฟคชั่นเวลวายเดอร์เรียสูสปันชั่นคีเดอร์บายสเตเบิลอีเวนวิดเอปาร์เซนเจอร์เดอร์ซีตติ้งโพซิชั่นอีสต์บรายแอนด์รีแลกซ์เรดูซิ่งฟาตีกูดูริงลองเกอร์ไรท์ ดีเซลอีสไวน์และเวลแคดเดตอ็อฟเฟอริงคอม포ตสำหรับเรเดอร์และทิ้งเลียนฮอนด้าแฮสเคลียร์ฟูซซ์ออนแมกกิ้งดีสบายเฟรนลี่สำหรับวันเดย์ยูสเบรกิ่งเพอร์ฟอร์แมนซ์อีสเรียบเอเบิลและคอนฟิดเอนท์อินสปิริงโดยพึ่งอินเดอร์วาริเอตเดวเวฟนีโอสคูดเมคขมิทเอฟรอนด์ดิสเบรกและเรียรัมตลอดวิดฮอนด้าคอมบินเนตเบรกิ่งซิสเต็มสำหรับเด็ดเซฟตี้ t h e s s e ตับเอนทัวร์คอนโทรลสต p ปปิ้งพาวเ especially on wet or uneven road เดอร์ไลท์ไลท frame also help maintain balance during sudden braking Design is w h e r e the 2026 honda wave neo s c o o t e rally stand out it carry a modern neo s c o o t e r look with sleek body panel sharp line and update headlight lighting The Digital or semi-digital instrument cluster provides clear information such as speed, fuel level, and trip data. Practical f e a t u r e like underseat storage, a front utility hook, and a USB charging port add to its daily usability. Honda's build quality is evident in the fit and finish, giving the bike a premium feel despite its affordable segment. Now let's talk about pricing. เดื2026 Honda Wave Neo s c o o t is expected to be competitive l y priced to attract mass market buyer. In most Asian markets, pricing is likely to fall in an affordable range, making it accessible for first-time buyer as well as those looking for a reliable second bike. The exact price will depend on the variant and local taxes, but overall it's positioned as a value-for-money option with low maintenance c o s t and strong resale value. To sum it up, the 2026 Honda Wave Neo s c o o t delivers dependable performance, excellent fuel efficiency, modern styling, and everyday comfort. It may not be built for speed lovers, but for riders who want reliability. Practicality, and Honda Crust Engineering, e d e e s e y c h e k all the right boxes. If y o u looking for a smart, economical, and stylish daily ride, the Wave Neo s c o o t is the finaly worth considering. This is Car Culture TV bringing you honest review for r e a l rider.